สวัสดีจ้า มื้อนี้อากาศดีเนาะจ้า เริ่มสิเข้าฤดูหนาวละ มื้อนี้เราพามาเบิ่งลูกๆเราออกมาเล่นนอกบ้านมาเล่นทุ่งนา นี่คือสระหลังบ้าน น้ำเริ่มบกแล้ว ตะกี้น้ำก็สิล้นขึ้นมาฮอดพี้ ก็สิพาแมวน้อยมาหาเล่นแถวนี้แหละจ้า แต่ว่ามื้อนี้น้ำบกลงหลายแล้ว ลางเที่ยน้องๆก็สิพากันมาหากินน้ำข้างสระนี่ก็ปลอดภัยเนาะจ้า บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าความชันก็บ่ได้ชันหลาย มันมีช่วงที่ ที่น้องสิย่างได้สบายสบายอยู่ค่ะ เบิ่งน้องจ้องเจาะ จ้องเจาะกำลังกินน้ำ จ้องเจาะ เจาะ เจาะกลับหลังมาดูนี่ น้องกำลังสังเกตปลา ปลาอยู่ในสระเนาะจ้ะ นี่ก็บรรยากาศแถวบ้านน้องยูโร ถัดไปก็สิเป็นป่า ป่าคอมมิวนิสต์ที่อยู่ข้างขอบสระ ช่วงฝนก็สิขึ้นหลาย เราก็ตัดบ่ทัน เพราะว่าทางนั้นน่ะงัวเราบ่สามารถไปกินหญ้าได้ หญ้าก็เลยรก นี่คือน้องทองหยอด หยอด อันนี้หยอดจ้า นี่ไดมอนด์ ขุนทอง อาถุง อาถัง นี่น้อง น้องเงินถัง อันนี้ดอลลาร์ น้องขาวๆนั่นแม่นน้องบัวขาว น้องคนนี้มันเงินถุง ผู้อ้วนๆนั่นคือขุนทรัพย์ เจาะๆไปยังลูก เขาสิลงไปน้ำน้องแมว อ่ะ ขาวให้ยังลูก ขาวขาวกินน้ำ และนี่ก็สิมีหอย มีปลาที่เราปล่อย แต่ว่าก็จักยังบ่ยังดอกจ้ะ น้ำมา น้ำมาดู ฝนตกดูก็จักปลาลอยออกบ่บุ ดามี่ ดามี่ก็มาเล่นน้ำหมาบ่ลูก น้ำเล่นน้ำแมวบ่ลูก ดามี่นี่เป็นหมาวัด มาขออาศัยอยู่นำ เจาะพี่มา ทาง ทางเอ้ย อันนี้คือน้องเงินถัง โอ้ แดดส่อง บรรยากาศมื้อนี้ดีดีจ้ะ เริ่มสิเข้ายามหนาวแล้ว แมวก็สนใจปลาในสระเนาะจ้ะ นี่ก็คือสภาพหลังบ้านอีกฝั่งหนึ่ง ที่เราตีเขาแล้วแล้ว เราเกี่ยวข้าวแล้วก็เสียมากองไว้แถวนี้ บัดนี้เราตีแล้วแล้วก็เมื่อวานก็ให้เพิ่นมาอัดฟางให้ บัดนี้น้องแมวก็สิบ่อึดหม้องเล่นก็เล่นนำหมู่นี่ล่ะจ้ะ นำเดินนี่ล่ะ ลางเที่ยก็นำกองเฟียงนี่ มื้อนี้ยูโรหายไปไสบุ อายูโร มึง เป็นกิริยาของเด็กน้อย อ่า ขึ้นไปลูกขึ้นไป โชว์ดูนี่ โชว์ดูนี่ เร็วๆ เอาขึ้นไป ม่อน นี่คือไดมอน เป็นบัวขาว ทองหยอด นี่คือยายขี้ดิน ยายขี้ดินเริ่มหนาวแล้ว สั่นรึดๆแล้ว อย่างหน่อย ยามหนาวเราก็มีเฟียงให้น้องนอนเนาะจ้ะ ซาโบ กระเป๋าตุ้ง กระเป๋าตุ้ง แดดเริ่มออกแล้ว เริ่มอุ่นขึ้นมาแน่ นี่ก็แม่นโพนบักค้อ ข้าวโพดกระเดา น้องแมวสิบเจ็ดตัวของเราก็อยู่ในป่านี่แหละจ้ะ อยู่นำนี่ล่ะ ส่วนมากก็สิบ่ได้ไปทางใด เพราะว่านาเราก็ กว้างเติบ กองเฟืองที่เหลือ เอายอดไอ้แงะอยู่นี่ ก็คือว่ามันถูกฝน เขาอัดให้บ่ได้ ส่วนที่อัดได้ก็ สิได้ตากเนาะจ้ะ ปีนี้ฝนดีโพด เป็นท้อง ท้องก็สิมา อันนี้มันขุนทรัพย์ เบิ่งดูลูกมีหนูบ่ มื้อนี้เราก็สิได้ตากเฟียงก่อนเก็บ น้องแมวก็สิซอยเด้อจ้ะว่าแต่เราหอบของได้ ว่าแต่เราหอบก้อนใดก็สิขึ้นมาง่อย อื้อขึ้นไปไหมลูกล่ะขึ้นไปไหม อืม นี่ละจ้าจั่งใดก็ฝาก ชีวิตน้องแมวบ้านยูโรแหน่เด้อ จั่งใดก็ ติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแมวบ้านยูโรนำแหน่ พากันไปหยังลูกน้องม่อน เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด็กน้อย เขาสิพากันไปไส พากันไปหยังลูกฮะ อ้าว จั่งใดสุดท้ายก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า